สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาแนะนำนะครับกับไมโครโฟนนะครับในงบไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ4รุ่นนะครับซึ่ง 4 รุ่นนี้เป็น 4 รุ่นที่ไม่ค่อยได้เจอนะครับในห้องสตูดิโอเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในเรื่องคุณภาพนะครับทำได้ดีมากนะครับดังนั้นสำหรับคนที่ยังมี budget น้อยๆนะครับยังไม่มี budget เยอะเท่าไหร่นะครับ4รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็น 4 รุ่นที่มีความน่าสนใจนะครับเพราะคุณภาพดีมากๆเลยครับก็ถ้าเกิดใครดูคลิปก่อนของพี่อันเนี่ยเดี๋ยวพี่อันติดลิงก์ไว้ให้นะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างถ้าเกิดคุณบอกว่าพี่อัน4รุ่นนี้ไม่ค่อยชอบคุณดู4รุ่นนี้ครับเพราะว่าถือเป็น4รุ่นที่แบบว่าเฮ้ยโอเคนะไม่งบไม่เกิน 10,000 แล้วก็ได้คุณภาพเสียงที่ดีด้วยครับโอเคครับมาเริ่มกันเลยตัวแรกนะครับกับ MXL นะครับ V69 Mogami Edition นะครับ ตัวนี้นะครับขอบอกนะครับเป็นความร่วมมือนะครับระหว่าง MXL กับ Mogami นะครับก็ขอบอกเลยว่าราคา 9,900 บาทนะครับจ่ายไป 10,000 บาทนะครับได้ทอนมา 100 บาทนะจ๊ะแล้วก็พูดตรงๆนะครับว่าเฮ้ยตัวนี้เป็นไมค์หลอดนะครับแล้วสร้างความประหลาดใจเพื่อนสูงมากเลยเพราะถ้าเกิดใครที่เป็นคนเล่นไมค์หลอดนะครับจะรู้นะครับว่าไมค์หลอดอ่ะก็สตาร์ทที่ 20,000 หรือ 30,000 นะครับแต่นี้เขาทำได้อ่ะในราคา 9,900 นะครับเอ้ยไม่เลวนะไม่เลวนะแล้วก็ตัวนี้นะครับก็ให้ในเรื่องของย่านการรับเสียงอยู่ที่20นะครับจนถึง 18,000 เฮิรตซ์นะครับก็พูดตรงอ่ะว่าหูเราได้ยินนะครับอยู่ที่ 20จนถึง 20,000 เฮิรตซ์ดังนั้นการที่เขาตัดนะครับ ช่วง 19,000 หรือ 20,000 ออกไปอ่ะเฮ้ยมันทำให้ความแหลมลดลงไงมันทำให้เสียงแหลมไม่บาดหูนะครับแล้วก็ในเรื่องนะครับของขนาดไดอะแฟรมนะครับอยู่ที่ 32 มิลลิเมตรนะครับส่วนในเรื่อง output impedance อยู่ที่ 200 โอห์มแล้วก็รับความดังสูงสุดได้ที่ maximum SPL นะครับที่ 140 ครับแล้วก็ของแถมเฮ้ยชอบของแถมอ่ะของแถมดีมากนะครับของแถมก็คือว่า เป็น hard case แบบอย่างดีนะครับแล้วก็จะมีตัวหม้อแปลงให้ด้วยนะครับเชื่อมเสร็จแหละคือแบบอย่างดีมากเลยครับแล้วก็มี self noise อยู่ที่ 22 dB นะครับก็พุ่งตรงเลยปกติอ่ะความจริงนะถ้าเกิด คุณลองไปดูอ่ะไมค์ทุกรุ่นนะครับช่วงหลังเขาประมาณอยู่ที่10 กว่าๆเท่านั้นเองแต่ว่าการที่มี 22 ถามว่ามันมีปัญหาหรือเปล่าล่ะก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับถ้าเกิดคุณ ร้องไปนะครับแล้วมีเสียงเข้ามามีปัญหาแต่ถ้าเกิดมันมีจังหวะที่คุณเนี่ย ร้องหรือคนเดียวอะไรเงี้ยเฮ้ยมันอาจจะมี self noise ออกมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้กับเพลงเนี่ยมันไม่มีแน่นอนครับกับ 22 เพราะยังไงก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราเงียบแบบเงียบจริงๆครับหรือว่าเฮ้ยมีจังหวะที่ต้องร้องแบบคนเดียวจริงอ่ะเฮ้ยอันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมาคือว่าอาจจะมี self noise บ้างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีเครื่องดนตรีปุ๊บเฮ้ยเราร้องปุ๊บ แค่ 22 dB เนี่ยไม่ได้ดังมากนะครับไม่งั้นไม่มีผลแล้วก็ในเรื่องของปุ่มปรับนะครับก็ไม่มีปุ่มปรับ pattern อะไรเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับเนื่องจากเป็นไมค์ tube นะครับดังนั้นเนี่ยให้เสียงที่หวานแล้วก็เป็นธรรมชาตินะครับแต่นะครับก็จะมีข้อเสียคือว่าควรจะเปิดไว้ประมาณนะครับ 5-10 นาทีนะครับเพื่อว่าให้ตรงไมค์เนี่ยที่มันเป็นหลอดให้มันอุ่นนะครับดังนั้นเนี่ยคุณจะไม่สามารถใช้ได้ทันทีนะครับอาจจะต้องรอ 5-10 นาทีนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยพี่อ่านในรีวิวของบางต่างประเทศนะเขาบอกว่าเฮ้ยรอ15 นาทีเลยเฮ้ยดีเสียงจะดีมากๆเลยแต่ว่ายังไงก็ชัวร์ๆนะ10 นาทีนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่สตูดิโอไม่ค่อยแนะนำอ่ะสมมุติให้นักร้องมาปุ๊บอ้าวจะร้อง อย่าพึ่งนะรอ10นาทีให้หลอดตรงนี้มันอุ่นก่อน มันก็เป็นความไม่สะดวกอย่างหนึ่งนะครับอะไรประมาณนั้นแหละ ก็เลยนี่เหตุผลที่ว่าให้เราจะไม่ค่อยเห็นนะครับในสตูว่าอาจจะเป็นนี้ก็ได้ เพราะบางทีเฮ้ยงานด่วนเข้ามาปุ๊บบางทีไม่ได้นะจ๊ะรอนะครับกับไมค์ tube นะครับโอเคครับคราวนี้เรามาดูตัวที่2นะไม่เกิน 10,000 บาทเหมือนกันนะครับกับตัวที่2เรา นั่นก็คือ Blue Spark SL นะครับโอ้พูดถึง Blue ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าชื่อเสียงของยี่ห้อนี้ครับเขาคุณภาพดีอยู่แล้วนะครับก็ ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับเท่ากับตัวเมื่อกี้นะครับจ่ายมา 10,000นะครับได้ทอน 100 บาทนะครับแล้วก็ในเรื่องนะครับช่วงรับเสียงนะครับอยู่ที่ 20 ถึง 20 kHz โอเคก็รับได้นะครับตั้งแต่ย่านหูให้เราได้ยินทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ output impedance อยู่ที่ 50 โอห์มแล้วก็รับน้ำหนักรับความดังเสียงได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ 136 dB นะครับส่วนในเรื่องของแถมนะครับก็จะได้นะครับเป็นอยู่ในกล่อง hard case แบบไม้นะครับมีความหรูหราแล้วก็ได้ shock mount แบบเกรดดีๆมานะครับก็เฮ้ยก็ไม่เลวนะแบบกล่องของเขาอ่ะมันดูแบบหรูหราดีอ่ะแบบเป็นกล่องไม้ดูคลาสสิกนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมี ปุ่ม low cut filter มาให้ด้วยนะครับอยู่ที่ 100 นะครับแล้วก็จะมีนะครับ ปุ่ม pad ลบ 20 dB ดังนั้นเนี่ยตัวนี้สามารถเอาไปจ่อพวก กระเดื่องไม้ได้นะครับหรือว่าจ่อหน้าตู้แอมได้นะครับแต่ว่าคุณต้องปรับไปก่อนนะครับเป็นลบ 20 dB แล้วมันทำให้ความดังลดลง 20 dB อ่ะคุณก็ไปสามารถไปอัดเครื่องดนตรีได้นะครับ โอเค ถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับก็ให้ย่านเสียงครับที่คมชัดแล้วก็ใสนะครับก็เหมาะกับใช้ในการร้องเพลงครับโอเคครับคราวนี้เราก็มาดูตัวที่ 3 ของเรานะครับกับ ตัวนะครับ Avantone CK6 นะครับหรือ CK6 นะครับตัวนี้อยู่ที่ 9,100 บาทนะครับก็ จ่าย 10,000 ได้ทอน 900 นะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้นะครับย่านการรับเสียงครับอยู่ที่ 35 นะครับจนถึง 20,000 เฮิรตซ์นะครับตัวเนี้ยช่วง 20เขาตัดไปเขาเริ่มต้นที่ 35 นะถึง 20,000 สิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับเฮ้ยมันก็ทำให้เสียงกลางแล้วก็เสียงสูงชัดขึ้นนะครับเพราะว่ามันตัดย่านต่ำออกไปไงไอ้ช่วงต่ำกว่า 20 ฉันไม่รับเพราะยิ่ง เก็บต่ำได้เยอะนะครับก็จะมีเสียงหนานะครับแต่ว่าถ้าเกิด ตัดช่วงนี้ออกไปเฮ้ยมันก็ได้เสียงที่ชัดขึ้นมานะครับและคราวนี้ครับก็ขนาดไดอะแฟรมนะครับอยู่ที่ 32 นะครับมิลลิเมตร output impedance อยู่ที่ 200 โอห์มนะครับแล้วก็รับความดังได้สูงสุดอยู่ที่ 136 dB นะครับส่วนในเรื่องของแถมนะครับก็จะได้ shock mount นะครับแล้วก็ถุงผ้ามานะครับไม่ได้มี hard case แบบ 2 ตัวเมื่อกี้นะแล้วก็ตัวนี้นะครับมี self noise ในตัวนะครับอยู่ที่ 17 dB นะครับ พี่ลืมบอกไปนะครับไอตัวเมื่อกี้ของ Blue อยู่ที่ 16.4 dB นะครับก็ถือว่าต่ำกว่า 20 ก็ถือว่าทั้ง 2 ตัวนี้ทำได้ดีนะต่ำกว่า 20 ถือว่าทำได้ดีแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีปุ่ม pad มาด้วยนะครับก็คือว่าลบ 10 dB นะครับดังนั้นก็สามารถเอาไปจ่อ หน้าเครื่องได้เหมือนกันครับไอ้พวกไฟฟ้าหรือพวกกลองได้แล้วก็จะมี pad ลบ8 low cut นะครับ80 เฮิร์ตซ์ก็ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า ตรงนี้มันยังมีติดย่านต่ำอ่ะคุณก็ตัดลดไป80 เฮิร์ตซ์เสียงก็จะชัดขึ้นครับเพราะตัวนี้เก็บรายละเอียดนะครับที่คมแล้วก็ชัดมากขึ้นนะครับแล้วตัวนี้ในเพจกิมเล้งนะถ้าเกิดใครตามในเพจกิมเล้งนะครับก็จะมี ครูนะครับจิมมี่นะครับที่แกคิดเพลงอะเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดอเดียงเดออะแล้วก็ของดีโน่นะครับเป็นคนแนะนำนะครับว่า Avantone เนี่ย CK6 อ่ะเหมาะสำหรับคนเริ่มต้นนะครับเอาไว้ทำในสตูดิโอที่บ้านได้ใครจะเป็นแรปเปอร์อะไรให้ทำที่บ้านได้นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้ว่าเฮ้ยไม่ค่อยเจอในสตูดิโอ ที่มันเป็นสตูดิโอทั่วไปไหมสงสัยเขาเนี่ยไปเชื่ออาจารย์จิมมี่กับดีโน่นะครับก็เลยให้เอาอยู่ที่บ้านนะเพราะเดี๋ยวนี้การอัดเพลง cover อะไรที่บ้านมันก็ทำได้ไงไม่ต้องไปเปิดแบบ ข้างนอกก็ได้นะครับก็สามารถอัดกันที่บ้านนะครับเพราะเดี๋ยวนี้อุปกรณ์ก็ไม่ค่อยราคาแพงมากและตัวสุดท้ายนะครับตัวที่สี่ตัวท้ายตัวนี้เลยจ้าที่คุณกำลังได้ยินอยู่ในนี้ครับนั่นก็คือ Sennheiser MK4 นะครับหรือ MK4 นะครับก็ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับโอเคจ้าให้มา 10,000 นะครับทอน 1,000 นะครับแล้วก็ช่วงนะครับการรับย่านเสียงนะครับอยู่ที่ 20 ถึง 20 kHz นะครับแล้วก็ตัวเนี้ยไดอะแฟรมอยู่ที่ 25 มิลลิเมตรแต่นะครับความเด่นของใบมันอาจจะดูนะครับเล็กกว่าเจ้าอื่นใช่ไหมครับเจ้าอื่นเขา32แต่เจ้านี้ให้มา25แต่25ที่เป็นตัวเนี้ยความเด่นของมันคือเป็นทอง24กะรัตนะจ๊ะแล้วก็มี output impedance อยู่ที่50 โอห์มนะครับแล้วก็รับความดังสูงสุดได้ที่140 dB นะครับส่วนของแถมนะครับก็ให้มาแต่ shock mount แบบเกรดธรรมดานะครับแล้วก็ถุงผ้าครับแล้วก็ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะชอบคือในทุกตัวที่พี่อันกล่าวมานะครับตัวนี้ self noise ต่ำสุดนะเพราะแค่ 10 dB นะครับแล้วก็ในเรื่องปุ่ม pad ก็ไม่มีครับส่วนเสียงนะครับก็เป็นเสียงที่คนได้ยินอยู่ครับเฮ้ยเสียงที่นุ่มเป็นธรรมชาตินะครับไม่บาดหูเพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับตัวนะครับเป็นพวก Blue หรือ Avantone นะถ้าทำเสียงนี้ มันจะจิ๊ดจิ๊ดอย่างเงี้ยนะครับไอเสียงที่มันเป็นธรรมชาติเงี้ยในรุ่นพวกนี้ก็จะมี MXL กับ Sennheiser เนี่ยที่ทำได้โอเคครับก็ประมาณนี้ครับกับคลิปนี้นะครับก็เพียงพูดเสมอนะครับว่าถ้าเกิดใครอ่ะอยากจะจบงานสตูดิโอง่ายๆที่บ้านนะครับพูดง่ายๆคือว่าแคปซูลมันตามราคาถ้าเกิดคุณ มีงบนะครับ ต้อง 8,500 เพราะว่าเพี้ยนบอกเลยครับมาตรฐานของวงการตัวเนี้ยถ้าเกิดคุณทั้งทำสตูดิโอ ที่ดีจริงๆนะ 8,500 ก็คือ Rode NT1A 8,500 นะครับคุณก็จำเป็นต้องซื้อของมากกว่า 8,500 ขึ้นมาเพื่อที่ให้อัดได้ถ้าเกิดคุณมีงบประมาณสัก 14,000 ได้ Avantone CK7 ดีไหมดีคุณมีงบ 17,000 ได้เอา Aston ดีไหมดีคุณมีงบนะครับมากกว่านั้นก็ไปเล่นตัวอื่นแพงๆก็ได้แต่ว่าหลักๆนะครับก็อย่าต่ำกว่า 8,500 แล้วกันครับอันนี้ก็พูดตรงๆครับโอเคครับพี่เอาจบการ สอนคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ